สวัสดีค่ะ มาพบกับ ขนมง่ายๆสไตล์วิไลนะคะ วันนี้เราจะพามาทำขนม ตะโก้สาคูนะคะ ตะโก้สาคู มาดูส่วนผสมกันเลยว่าเรามีอะไรบ้าง นะคะ ก็จะมี สาคูเม็ดเขียวสองถ้วยตวงนะคะ น้ำตาลทราย2ถ้วยตวง หรือน้ำตาลทรายนี่ใครจะเอาหวานเอาหวานมากหวานน้อยปรับตามใจชอบนะคะ แล้วก็จะมีข้าวโพดต้มสุก1ถ้วยนี่ค่ะ ข้าวโพดเราเอาไปต้มก่อนนะคะ1ถ้วย แล้ววันนี้มี ไอ้ เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ เราใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนไปนิดนึง ก็จะมีใบเตยสำหรับที่เราต้มน้ำ ก็จะมีน้ำสะอาดนะคะ1แก้ว มาดูส่วนหน้ากันนะคะ ส่วนหน้าก็จะมีแป้ง ข้าวเจ้า1ถ้วยตวง น้ำตาลทรายเศษ1/4ถ้วยตวง แล้วก็เกลือนะคะ เกลือ1ช้อนชา แล้วก็กะทิเราเอากะทิ2ถ้วยตวงนะคะ มาดูว่าเราทำยังไงกันนะคะ เดี๋ยวพาไปทำนะคะ นี่นะคะก่อนอื่นเราก็เทน้ำลงในหม้อนะคะ ลงในหม้อ แล้วเราก็เอาใบเตยใส่เข้าไป เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟนะคะ เราก็จะไปกวนสาคูค่ะ เดี๋ยวเราไปกวนสาคูกันเนาะ นี่นะคะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเนาะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วเราค่อยใส่สาคูนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้ำเดือดเราจะพาไปทำนะคะ นี่นะคะ พอน้ำเดือดแล้วเนาะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ นะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ สาคูค่ะ สาคูใส่สาคูลงไปเลย แล้วก็กุคนลงไปนะคะ คนไม่ให้ติดก้นหม้อเนาะ นี่ค่ะ น้ำตาลเนี่ยจะรีบใส่นะคะเดี๋ยวถ้าเผื่อเราใส่ตอนนี้เดี๋ยวจะไปรักสาคูแล้วสาคูเขาจะสุกยากนะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนกวนไปจนสาคูเราใสนะคะเราใส เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่เราใส่ข้าวโพดนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา กวน สาคูไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเราใส่ข้าวโพด นี่นะคะสาคูเราก็จะสุกแล้วเนาะเราก็จะใส่อันนี้ไป ใส่ข้าวโพดไป ใส่ข้าวโพดนะคะใส่ข้าวโพดที่เราต้มเตรียมไว้นะคะ น้ำตาลเรายังไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็คนไปสักพัก นี่นะคะ สาคูเราก็จะสุกแล้วเนี่ยก็จะเป็น ใสๆนี่นะคะ ใสๆก็จะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเราใส่น้ำตาลเนาะ นี่นะคะ ขนมเราก็สุกแล้วเนี่ยเหลือไข่เหลือไอ้นั่นนิดนึงขาวๆเหลือนิดนึงเราก็ใส่น้ำตาลไป คนให้น้ำตาลละลายนะคะ นี่ก็สุกพอแล้วนะคะเดี๋ยวเราปิดแก๊สเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกัน มานะคะเดี๋ยวเราจะมาตักใส่กระปุกเนาะกระปุกอันนี้กระปุก5 ออนนะคะ ก็ตักใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วเหลือเราก็จะเอาไว้ใส่กะทิอีก หน้าใส่หน้าด้วยนะ ใส่กะทิ นะคะ เราจะตักใส่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่กะทิอีกทีนึง เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเราตักเสร็จเลยเนาะ นี่นะคะเราก็ตักได้30ถ้วยเนาะเนี่ย30ถ้วย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำ หน้าราดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำหน้าราดกันว่าทำยังไงนะคะมาดูอีกทีตอนเราทำนะคะ นี่นะคะเราจะมาทำพามาทำ กะทิราดหน้าขนมเนาะนี่ ก่อนอื่นเราต้องใส่น้ำไป นิดนึง แล้วเราก็ตามด้วยกะทิเพราะว่ากะทิเรามันมีแต่หัวเนาะเราต้องใส่น้ำไปด้วย กะทิ นี่นะคะ ก็น้ำตาล เกลือนะคะ แป้ง ใส่น้ำไปอีกนิดนึงเพราะว่าน้ำมันน้อย นะคะเดี๋ยวเราปล่อยให้แป้งเขา ตกลงไปเนาะ เราก็คน เราก็จะคนนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่เรา เอาไปกวนจนข้นแล้วก็มาราดหน้านะคะ นี่นะคะกะทิเราก็เอาไปกวนจนข้นแล้วเนาะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะนำมาราดหน้าขนมของเรานะคะ เราจะมาราด ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราราดจนเสร็จเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเย็นแล้วเราก็จะ โรยด้วยงาคั่วนะคะเนี่ยงาคั่วแล้วเราพอขนมเย็น เราก็จะโรยด้วยงาคั่วแล้วก็ปิดฝาเอาไปขายนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่เราโรยงาเลยนะคะ นี่นะคะขนมเราก็เย็นดีแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะโรยด้วยงาคั่วนะคะ งาเนี้ยเราก็เอาไปคั่วนะ แล้วเราก็จะโรย อย่างนี้นะคะ โรยจนเสร็จเลยนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝา ไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่า จะได้หอมๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดฝา แล้วก็จะนำไปขายนะคะ กระปุกละ10 บาทค่ะ มีมะพร้าวด้วย น่ากินนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ